สวัสดีครับ มาฝึกฟังภาษาอังกฤษกันต่อนะ เป้าหมายของคลิปนะครับ ผมจะบอกอีกทีนึงว่าไม่ได้ต้องการจะวัดว่าใครเก่งไม่เก่งนะ หรือว่าใครได้คะแนนมากคะแนนน้อยนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุขแล้วก็สนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษ แม้ว่าจะได้0คะแนนนะ แต่ว่าเมื่อเราดูจบคลิปเนี่ย เราจะได้คำศัพท์ใหม่ๆ ได้ประโยคใหม่ๆ ไปเต็มเลยนะ ก็อยากให้สนุกกับมันนะ ไม่ต้องท้อ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องว่าตัวเองนะ อยากให้เราเองให้กำลังใจตัวเองว่าฉันกำลังเรียนรู้อยู่กำลังฝึกสิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่แปลกที่จะตอบผิดบ้างฟังไม่ออกบ้างเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังดูนะครับว่าน้องคนนี้พูดว่าอะไร
You wish.
ใครฟังออกบ้าง เขาพูดว่าคำนี้นะครับ มันจะแปลว่าฝันไปเถอะ ไม่มีทางหรอก หรือว่าอย่าหวังเลย ฟังอีกรอบนะ
You wish.
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้าย
You wish.
เฉลยนะครับ น้องเขาพูดว่า you wish you wish นะครับ you wish ฟังอีกรอบนะ
You wish.
You wish อ่ะ ลองฟังตัวอย่างจากหนังเรื่องอื่นนะครับ เพื่อเราจะได้คุ้นเคยกับหลายๆสำเนียงหลายๆวิธีการพูดนะ
You wish. You wish.
มีอีกนะครับ
You wish. You wish. You wish. You wish.
You wish. You wish.
โอเคนะ ทั้งหมดเนี้ยเขาพูดว่า you wish นะครับ แล้วแต่วิธีการออกเสียง ถ้าอ้าปากพูดดังๆ ก็จะฟังง่ายหน่อยนะครับ ถ้าพูดในคอ พูดไม่ค่อยดัง พูดไม่ค่อยชัด ก็อาจจะฟังยากหน่อย แต่ว่าถ้าเราฟังบ่อยๆ มันจะเริ่มชินนะครับ โอเค ตัวอย่างการใช้จริงครับ A ถามว่า can I have that last slice? B ก็บอกว่า you wish, that one is mine นะครับ slice เนี่ยก็อาจจะหมายถึงพิซซ่าชิ้นสุดท้ายก็ได้นะครับ 1 ชิ้นเนี่ยขอได้ไหมนะครับ ก็ฝันไปเถอะนะครับ you wish, that one is mine นะ ต่อมาครับ A บอกว่า I'm gonna be a millionaire. B ก็บอกว่า you wish, wake up and get to work <laughs> ฮะฉันอยากจะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะ เพื่อนก็บอกว่าฝันไปเถอะ รีบตื่นแล้วก็ไปทำงานได้แล้วนะครับ โอเค ต่อมาครับ Can you help me finish my report first? B ก็บอกว่า you wish, I also have a deadline to meet. เพื่อนก็อยากให้ช่วยทำของเขาให้เสร็จก่อนนะครับ ซึ่งทำไมเราก็ไม่ได้หรอกนะ อย่าหวังเลย เพราะว่าเราเองก็ต้องส่งตาม deadline เหมือนกันนั่นเองนะครับ ใช้ you wish นั่นเอง ประโยคต่อมานะ ลองดูว่าจะฟังออกหรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วไปฟัง
Hang in there.
ใครฟังออกบ้างครับ เขาพูดว่าอะไร คำที่เขาพูดเนี่ยมันแปลว่าอดทนไว้นะ ทนอีกหน่อยนะ หรือว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ เป็นการให้กำลังใจนะครับ ลองฟังซ้ำอีกรอบ
Hang in there.
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้ายนะ
Hang in there.
เฉลยนะครับ เขาพูดว่า hang in there นะครับ hang in there hang in there hang in there อีกรอบนะ
Hang in there.
Hang in there คำว่า hang นะครับ ก็หมายถึงเกาะไว้หรือห้อยไว้นะครับ ถ้าเปรียบภาพก็คือเหมือนคนที่กำลังห้อยไว้ อย่าปล่อยมือนะ ถ้าปล่อยมือทำไมครับ ก็ตกลงมาถูกไหม ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งถอดใจนะ เก็บเอาไว้เกาะเอาไว้ก่อนนั่นเองนะ hang in there ตัวอย่างจากหนังเรื่องอื่นครับ
Hang in there. Hang in there.
Hang in there. Hang in there.
Hang in there.
อันนี้อาจจะพูดไม่ได้ชัดมากนะครับ hang in there hang in there มันอาจจะฟังยากนิดนึงแต่ว่าก็คำนี้แหละครับ hang in there
Hang in there. Hang in there. Hang in there.
Hang in there, brother.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นการ์ตูนเนี่ย แนะนำว่าการ์ตูนเนี่ยฟังง่ายนะ ถ้าเกิดใครอยากฝึกฟังภาษาอังกฤษนะ ผมแนะนำว่าเริ่มจากดูการ์ตูนได้นะครับ การ์ตูนเนี่ยเขาให้เด็กฟังถูกไหม เป้าหมายคือเด็กอาจจะไม่เด็กเล็กเด็กโตแล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันจะพูดให้ชัดแทบจะทุกคำนะครับ ก็จะฟังง่ายกว่าหนังซีรีส์ทั่วๆไปที่พูดแบบชีวิตจริง คือพูดแบบขี้เกียจพูดอ่ะไม่ได้อ้าปากเต็มที่ก็อาจจะฟังยากแต่ว่าการ์ตูนเนี่ยพูดชัดแล้วก็ฟังง่ายนะ
Hang in there, brother.
Oh, hang in there. Oh, hang in there.
โอเคนะครับ ลองฝึกฟังบ่อยๆนะครับ ตัวอย่างการใช้จริง A บอกว่า I'm so tired of this project, it's killing me ก็บ่นนะ B ก็บอกว่า hang in there, you're almost done นะครับ ก็เหนื่อยกับโปรเจกต์นี้มากเลยนะ จะไม่ไหวแล้วนะ จะถอดใจแล้วนะครับ เพื่อนก็ให้กำลังใจว่า hang in there, you're almost done นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนี่ อดทนอีกหน่อยนะ นี่นะครับ ต่อมาครับ I just lost my job, I don't know what to do. B ก็ให้กำลังใจว่า hang in there, you'll get through this ก็บอกว่าเพิ่งตกงานใช่ไหมไม่รู้จะทำยังไงต่อดีนะครับ ก็บอกว่า hang in there อดทนไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ You'll get through this เดี๋ยวนายก็ผ่านไปได้ เดี๋ยวนายก็จัดการได้แหละนะครับจำไว้นะครับ hang in there ใช้เวลาที่จะให้กำลังใจคนอื่นนะครับ ประโยคต่อมาเหมือนเดิมนะ ลองฟังไม่เกี่ยวกับคะแนนนะครับ อันนี้ขำๆนะ ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ลองฟังดูว่าฟังออกหรือเปล่านะ
You better hurry.
ฟังทันไหมครับ คำที่เธอพูดเนี่ย มันจะแปลว่าต้องรีบแล้วนะ หรือว่ารีบๆเลยนะ ฟังอีกรอบนะ
You better hurry.
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้ายครับ
You better hurry.
เฉลยนะครับ เธอพูดว่า You better hurry. You better hurry. ตรงนี้นะครับที่เป็นตัว D เนี่ยย่อมาจาก you had better hurry คำว่า had better นะครับ มันเป็นใช้พูดเพื่อให้คำแนะนำว่าต้องทำอะไรบางอย่าง You better จุดๆๆนะครับ อันนี้ hurry แปลว่ารีบใช่ไหม You better hurry ถ้าเกิดพูดให้ชัดๆเนี่ยก็จะเป็น you'd better hurry แต่ถ้าเกิดพูดแบบภาษาพูดทั่วไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ออกเสียงตัว d นะครับ จะกลายเป็น you ธรรมดานะครับ เหมือน you นั่นแหละ you better hurry ก็รีบๆเหมือนนะ ต้องรีบๆเหมือนนะ อันนี้ถ้าเกิดดูในมือถือนะครับ จะเขียนว่า you have until 10 a.m. tomorrow เธอมีเวลาถึง 10 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะเป็นการกดดันอะไรบางอย่างให้ต้องรีบทำนะ เพราะว่าใกล้ deadline แล้วนะครับ you better hurry ฟังอีกรอบนะ
You better hurry.
ลองฟังจากหนังเรื่องอื่นบ้างนะครับ
You better hurry. You better hurry.
You better hurry now. You better hurry now.
You better hurry now นะครับ
You better hurry. You better hurry.
Fine, but you better hurry.
Fine, but you better hurry.
Fine, but you better hurry.
And you better hurry. And you better hurry.
โอเคนะครับ ลองฝึกฟังบ่อยๆนะครับ ทีนี้ตัวอย่างการใช้จริงครับ A บอกว่า the movie starts in 10 minutes. B ก็บอกว่า you better hurry or you'll miss it. หนังจะฉายในอีก 10 นาทีแล้วนะ ก็บอกว่า you better hurry ต้องรีบไปได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ A บอกว่า I'm still packing for the trip. B ก็บอกว่า your flight is in 2 hours. You better hurry. A บอกว่ากำลังจัดของจัดกระเป๋าอยู่เลยนะครับ ไม่ได้รีบอะไรนะ แต่ว่า B บอกว่าอีก 2 ชั่วโมงเครื่องบินจะออกแล้วนะ ต้องรีบๆได้แล้วนะครับ You better hurry นะ ประโยคต่อมาครับ ลองดูเหมือนเดิมนะว่าฟังออกไหมว่าเขาพูดอะไรนะครับ
Not even close.
ฟังทันไหม คำที่ผู้หญิงพูดนะครับ มันจะแปลว่าไม่ใกล้เคียงเลย ไม่ใช่เลยนะครับ หรือว่ายังห่างไกลมากนะ ลองฟังซ้ำอีกรอบนะครับ
Not even close.
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้าย
Not even close.
เฉลยนะครับ เขาพูดว่า not even close นะครับ not even close not even close ก็แปลว่าเนี่ยไม่ใกล้เคียงนะครับ ยังไม่ใช่ยังห่างไกลอีกมากนะครับ ฟังซ้ำอีกรอบนะ
Not even close.
ลองฟังจากหนังเรื่องอื่นๆบ้างนะ
Not even close.
Not even close.
Not even close. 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 Not even close.
X? No, not even close. X? No, not even close.
โอเคนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเขาพูดว่า not even close นะครับ แต่แล้วแต่สำเนียงเนาะ ถ้าเกิดการ์ตูนเหมือนเดิมจะฟังง่ายที่สุดนะครับ อ่ะ ตัวอย่างการใช้จริงครับ A บอกว่า you studied so much, did you get a perfect score? B บอกว่า not even close, I failed the exam. เธออ่านหนังสือแบบหนักมากเลยนะ ได้คะแนนเต็มเลยใช่ไหมเนี่ยนะครับ B ก็บอกว่าโอ้ไม่ใช่ ไม่ใกล้เคียงเลย ฉันสอบตกต่างหากนะครับ ก็ใช้ not even close เพราะว่าเขาเข้าใจผิดเขาทายผิดนะ A บอกว่า I heard you're getting engaged soon. B บอกว่า not even close, we just broke up. อ้าว ได้ยินว่าเธอกำลังจะหมั้นเร็วๆนี้เหรอนะครับ ก็ not even close ก็โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยนะ เราเพิ่งเลิกกันนะครับ ก็เข้าใจผิดนะครับ ก็ not even close ไม่ใช่เลยอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ สุดท้ายครับ I think I look like ณเดชน์ <laughs> B บอกว่า not even close นะครับ ฉันคิดว่าฉันหน้าตาเหมือนณเดชน์เลยนะB บอกว่า โอ้โห ไม่ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อยนะครับ ก็ใช้ not even close ได้นะครับ มาถึงประโยคสุดท้ายครับ เหมือนเดิมไม่ต้องกดดันนะครับ ฟังออกก็เก่งนะครับ ฟังไม่ออกก็ได้เรียนรู้ประโยคใหม่ๆนะ พร้อมแล้วลองฟังดูครับ
Now we're talking.
นะฟังออกไหม เขาพูดว่าอะไรนะครับ คำนี้มันจะแปลว่า เอ้ย ต้องแบบนี้สินะครับ หรือว่า เอ้ย ค่อยน่าคุยหน่อย หรือว่า เออ ใช่แบบนี้แหละนะ ลองฟังใหม่นะ
Now we're talking.
ฟังออกหรือยังครับ รอบสุดท้าย
Now we're talking.
โอเค เฉลยนะครับ เขาพูดว่า now we're talking นะครับ now we're talking, now we're talking คำว่า we're นะครับ ย่อมาจาก we are นะครับ รวมกันก็เป็น we're นะครับ now we're talking สังเกตว่าเวลาฝรั่งพูดนะครับ พวก verb ing เนี่ย บางครั้งเขาจะไม่ออกเสียง g เนาะ มันจะไม่ใช่ ging นะครับ จะเป็น talking talking เหมือนกินข้าวนะครับ now we're talking อย่างนี้นะ ลองฟังใหม่นะครับ
Now we're talking.
โอเค อ่ะ ฟังจากหนังเรื่องอื่นบ้างครับ
Oh, wow. Now we're talking. Oh, wow. Now we're talking.
Okay, now we're talking. Okay, now we're talking.
Now we're talking. Now we're talking.
Now we're talking. Now we're talking. Now we're talking.
Now we're talking. Now we're talking.
Now we're talking.
Now we're talking.
โอเคนะครับ สิ่งสำคัญคือถ้าอยากฟังออกต้องฝึกฟังบ่อยๆนะครับ ฝึกฟังทุกวัน อย่ารู้ว่าเช่นคำว่า talking เนี่ยเขาบอกว่า talk กินนะครับ กินเฉยเลยเนาะ ก็เป็นภาษาพูดเนาะ จะไม่ถูกต้องตามแกรมมาเสมอนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากฟังเก่งต้องฝึกฟังบ่อยๆนะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A บอกว่า how about we grab some pizza instead of salad? B ก็บอกว่า now we're talking นะครับ เราเปลี่ยนไปกินพิซซ่าแทนสลัดดีไหมนะครับสายที่ชอบกินพิซซ่าก็บอกว่า now we're talking เออ ต้องแบบนี้สินะ ต่อมาครับ A บอกว่า I can offer you 5,000 baht for your old phone. B บอกว่า no, that's too low. A ก็เลยบอกว่า โอเค โอเค how about 8,000 baht? B ก็บอกว่า now we're talking เออ แบบนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย โอเคนะครับ now we're talking ใช้ตอบรับว่า เออ แบบนี้แหละ โอเคแล้วอย่างนี้นะครับ ทบทวนครับ วันนี้เรียนคำอะไรไปบ้างนะครับ คำแรกคือ you wish you wish แปลว่าฝันไปเถอะ you wish ต่อมาครับ hang in there hang in there แปลว่าอดทนอีกหน่อยนะ อดทนไว้ก่อนนะ hang in there คำที่ 3 ครับ you better hurry you better hurry ต้องรีบแล้วนะ you better hurry คำที่ 4 ครับ not even close not even close โอ้ยไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะ ไม่ใช่เลย not even close สุดท้าย now we're talking now we're talking หรือว่า now we're talking นะครับ ถ้าไม่มี g ก็เป็น talking now we're talking หรือ now we're talking นะครับ เออ ต้องแบบนี้สิ เป็นยังไงบ้าง มีใครฟังออกทุกคำไหมครับ มีใครฟังไม่ออกเลยไหม ไม่เป็นไรนะ ผมอยากจะให้กำลังใจนะครับ ชื่นชมคนที่ฟังออก แล้วก็ให้กำลังใจคนที่ยังฟังไม่ออกนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียนจากหนังสือถูกไหมครับในห้องเรียนเนี่ยอ่านตำราจำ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 แกรมมาแล้วก็ไปสอบ ไม่ค่อยได้ฟังฝรั่งพูดจริงๆ ผมก็โตมากับครูที่เป็นคนไทยนะครับ ไม่ใช่ผิดนะ เราอาจจะไม่มีโอกาสที่ได้เรียนกับฝรั่งจริงๆ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสฟังฝรั่งพูดเท่าไหร่นะ เราก็จะเดาจากหนังสือใช่ไหมว่าคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้พูดยังไง พอเวลาไปเจอฝรั่งพูดจริงๆ ก็จะฟังไม่ออก เพราะว่าเขาไม่ได้พูดเหมือนที่เราคิดไว้นะครับ อาจจะไม่ได้พูดเหมือนที่ครูพูดในห้องเนี่ย เพราะว่าครูก็เป็นคนไทยถูกไหม ฝรั่งพูดเนี่ยบางทีมันก็ฟังไม่ออกเพราะว่ามันไม่ชินนะ ฉะนั้นครับก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องท้อใจนะผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เราเองฟังออกมากขึ้นนะครับ สนุกกับการฟังมากขึ้น ถ้าอยากฟังเก่งๆ แนะนำนะครับว่าเปิดหนังฝรั่งการ์ตูนฝรั่งก็ได้นะครับ แล้วลองเปิดซับภาษาอังกฤษ ลองดูตามเลยว่าที่เขาพูดเนี่ยเขากำลังพูดอะไรอยู่นะครับคำไหนแปลไม่ออกสลับไปเป็นซับภาษาไทยเพื่อจะดูความหมายโอเคไหมอาจจะดูว่าเสียเวลานะดูว่ายุ่งยากแต่ว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับได้ฝึกฟังจากเจ้าของภาษาจริงๆด้วยแล้วก็มีความหมายมีคำแปลให้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็ทำนะใครอยากเก่งภาษาอังกฤษอยากฝึกฟังเก่งๆก็วิธีนี้ก็น่าสนใจนะครับโอเคดูจบแล้วนะครับขอช่วยพิมพ์คำว่า hang in there พร้อมคำแปลในช่องคอมเมนต์นะครับจำได้ไหมครับแปลว่าอะไร hang in there นะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสมัครสมาชิกหรือว่าโดเนทมากับช่องของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ